กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านและที่อยู่ทางบ้านค่ะ ชื่อวาสนาศรีเพ็งค่ะอายุ50 ปี เรียนหลักสูตร 6 เดือนแพทย์วิถีไทย แพทย์แผนไทย หนูลืมละ และก็ เรียนวิชารามค่ะ จะมารายงาน มาทำส่งการบ้านหนูสำนึกผิดกับพี่นิดหน่อยพระอาจารย์และ จิตอาสาหมู่นิดดีด้วยค่ะหนูโดนกิเลสหลอก แล้วหนูก็ไม่ได้ฟัง ธรรมะจากพระอาจารย์หรือว่า ไม่ได้ค่อยเข้าซูมหรืออะไรต่างๆเพราะหนูมาบำเพ็ญที่นี่แล้วหนูก็ จะยึดมั่นถือมั่น พอทำอะไรแล้วก็ จะไอ้นี่แล้วหนูก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย และทำผิดหลายๆเรื่องเหมือนแบบว่าจะเอาหลายๆหลายๆอย่างทำอะไรหลายๆอย่างแล้วมันไม่ได้สักอย่าง อะไรประมาณนี้ด้วยจะมาส่งการบ้านเรื่อง กิเลส ความอยากของหนูอะค่ะ ส่งเรื่อง ทานเส้นค่ะ เมื่อวานนี้หนูสู้กับกิเลสความอยากของหนูค่ะ คือหนูตั้งศีลว่า
เอาวาสนาลองเอาไมค์ใกล้ปากขึ้นน่าจะ หรือใกล้อยู่ใกล้ไมค์ อยู่ใกล้กล้องขึ้นนะคะ เสียงจะได้ชัดขึ้น
ได้ยินไหมคะ
ตอนนี้ชัดกว่าเดิมค่ะ เอามือลงก็ได้ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูจะมารายงานเกี่ยวกับกิเลสความอยากสู้กับกิเลสค่ะ เกี่ยวเรื่องราดหน้าค่ะ เมื่อวานนี้นานๆราดหน้ากับ พิซซ่าผักค่ะ หนูไม่เคยได้กินพิซซ่าแบบนี้แบบมานานแล้วใช่ไหมไม่เคยกินอยู่ทางโลกหนูก็ไม่ค่อยได้กินหนูไม่มีโอกาสที่จะได้กินแบบนี้ไม่ค่อยได้กินกับเขาค่ะเป็นครั้งเมื่อวานนี้มาอยู่ที่นี่ครั้งแรกที่หนูจะได้กินพิซซ่าที่น้องเขาทำ เขาผู้คบคุ้นนะคะทำแบบว่าไม่มีสารพิษไม่ใช้น้ำมันใช้แต่ผัก แป้งเขาก็ใช้ถั่วลูกไก่ แล้วตอนนี้มันก็มีลิ้นร้อนกับลิ้นเย็น แต่ว่าเขาใช้กระทะอะไรนะคะพี่นิดหน่อยหนูไม่รู้นะคะกระทะแบบว่าไม่เหมือนบ้านนอกหนูอะค่ะ
อืม
กระทะแบบที่เขาไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะเขาก็ทำเป็นแผ่นแล้วตอนนี้
ค่ะ
มันก็ออกมาเขาบอกว่าเขาแบ่งไว้ให้หนูลดน้ำผักไปก็เกือบจะครึ่งวันแล้วใช่ไหมมันหลายแปลงไง พอไปถึงเขาบอกว่าเขาแบ่งไว้ให้คนละชิ้นละชิ้น หนูก็ด้วยความไม่รู้อะค่ะหนูก็ถามเขาว่ามันคืออะไร อันหนูว่าหนูจะทานได้ไหม เพราะว่าหนูไม่แน่ใจเพราะมันแปลกๆอะค่ะมันชิ้นสามเหลี่ยม ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นพิซซ่าอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่าทานได้อะไร หนูก็ทานไปแต่ว่าที่หนูสู้กับกิเลสแบบ อร่อยค่ะ หนูมีกิเลสความรู้สึกว่าโอ้
อืม
มันอร่อยแต่ว่า มันเป็นจืดๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนที่อาหารที่หนูกินนะคะ ก็มีกิเลสความชอบแต่ที่หนูสู้ก็คือหนูตั้งศีลว่าหนูจะไม่กินเส้นเมื่อวานเนี่ยแล้วหนูมาเลยค่ะมาเต็มๆเลยค่ะเส้นทั้งสีเขียวสีขาว
อืม
อยู่ในตู้อะค่ะหนูบอกว่าหนูจะทำแบบที่คุณเจ๋งผุษดีอะค่ะที่ท่านบอกว่า7 วันถ้าหนูจำไม่ผิดว่าเราลองตั้งศีลสู้แต่หนูจำไม่ค่อยได้ว่า7 วันนี้เราว่าเรามีกิเลสอะไรประมาณ หนูตั้งศีลสู้กับเส้นนะคะว่าหนูจะตั้งศีลสู้วันเดียวก่อนนะวันนี้หนูจะไม่กินเส้น แล้วตอนนี้ มาตอนเที่ยงทำอาหารหนู มาเลยทั้งสีขาวสีเขียวหนูเอาละ โอ้ตอนแรกหนู กำลังจะไปตักนะคะอ้าวมันไม่ได้นะเนี่ยวันนี้เราตั้งศีลกินเส้น แต่ว่าหนูก็เลยบอกว่าเราอย่างนั้นเราก็เอาไม่เอาเส้นดีกว่า ถ้าเราเอาเส้นนะมันก็จะทุกข์ ทำให้หนูเนี่ยแผลหนูก็ไม่หายเพราะความกิเลสความอยากของหนูนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ยก็พิจารณา พอหนูมาอยู่ที่นี่หนูจะทำแบบไม่กดข่มอะค่ะพออยู่ทางนอกหนูกดข่มมาเยอะแล้วได้นานมาอยู่ที่นี่หนูก็เริ่มเหมือนเริ่มต้นใหม่พระอาจารย์มันกลับหัว แล้วหนูก็โดนกิเลสหลอกไปนานแล้วหนูก็จะเริ่มเข้มขึ้นพยายามลดละเพื่อพ่อครูและพระอาจารย์นะคะว่า จะทำอะไรที่ทดแทนท่านได้ เข้ากับที่ว่าเราจะพยายามลดละกิเลสของเรา หนูก็พยายามสู้พิจารณาโทษของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้อยู่ๆหนูมีความรู้สึกว่าความที่มันอยากมันก็หายไปอะค่ะ อ๋อหนูก็เลยรู้ว่าไอ้ที่ว่าเขาว่ามันอะไรนะที่ว่ามันไม่กดข่มเนี่ย มันคงจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
หนูว่าโอ้มันจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆครั้งแล้วหนูก็โอ้
อืม
ดีนะเมื่อก่อนเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้เราไม่รู้เรามาที่นี่เราได้เรียนรู้ว่ากดข่มกับไม่กดข่มมันเป็นอย่างนี้นะหนูก็เลยเพิ่งเข้าใจอะค่ะ แล้วหนูก็ ไม่หิวไม่อยากเลยค่ะเส้นนะ
อืม
หนูก็เลยไอ้นี้หนูก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าดีใจแต่หนูว่าเราอย่าเพิ่งดีใจนะเดี๋ยวมันก็จะมาทดลองเราอีก อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ ที่เมื่อวานหนูได้ฟังหน่อยนึงเมื่อวานเนี่ยหนูก็เริ่ม ตั้งศีลเข้มวันนี้หนูก็ตั้งศีลเข้มทานมื้อเดียวแบบไม่กดข่ม แล้วตอนนี้หนูก็ได้ฟังพระอาจารย์เมื่อวานว่า ได้ที่การที่เรามีผัสสะ มันทำให้เราได้โซ่สองชั้นนะคะ เราได้ล้างใจอะค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูได้ล้างใจเวลาหนูโทษเหมือนเพ่งโทษว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีกับเพื่อนๆหรือ มันทำให้หนูคิดได้ว่าหนูเคยทำอะไรมาค่ะ เมื่อเช้าและเมื่อวานนี้เหมือนกัน มีคำที่พี่เขาไอ้นี่หนูก็เลยอู้ถ้าเป็นเมื่อก่อนหนูจะทำไม่ได้นะคะ จะจับกิเลสไม่ทันนะคะแล้วตอนนี้หนูก็มาสั่งโอ้เนี่ยการที่มีผัสสะ ทำให้หนูได้โลกสองชั้นแบบพระอาจารย์พูด ได้ล้างใจเราแล้วก็ได้เห็นว่ากิเลสเรายังมีอยู่มีความชอบความชังอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหมมีมากหรือน้อย แล้วเราก็เคยเป็นมาแบบนั้นน่ะเราต้องอภัยให้เขาเราเป็นมาทั้งนั้น อะไรอย่างเงี้ยหนูก็พิจารณา หนูอยากได้คำ หนูสำนึกอยากได้คำชี้แนะจากพี่นิดหน่อยด้วยค่ะ กับทุกท่านด้วยค่ะ บางครั้งถ้าหนูพูดอะไรที่ไม่รู้ไม่ถูกต้องหนูก็สำนึกผิดขอโทษ ประมาณ
ค่ะอนุโมทนาอวาสนาค่ะ ฟังดูอวาสนาก็ได้สภาพของการที่พอพิจารณาไป แล้วความอยากนั้นสลายไปได้ นะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่ใช้วิปัสสนา เดี๋ยวลองเทียบขั้นตอนให้แบบในเอามาจับใส่ทฤษฎีนะว่าอวาสนาทำแบบไหนบ้าง หนึ่งพอเรามีความเรื่องของเส้นใช่ไหมคะเรื่องของเส้นที่เราตั้งศีลไว้แล้ว อวาสนาจะ ด้วยความที่เราตั้งศีลน่ะทำให้มันมีพลังมากยิ่งขึ้นแหละที่จริงเส้นน่ะถ้าไม่มีอาหารอื่นเลยเราจะกินเส้นได้ไหมคะ
ถ้าไม่มีอาหาร กินได้แบบไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร
เราก็กินเลี้ยงชีพได้นะคะกินให้เราอยู่ได้บางทีเราไปบางที่เมนูอาหารไม่มีแบบข้าวเลยนะมีเส้นอะไรแบบนี้เราก็ทานได้ใช่ไหม แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเราจะมาฝึกว่าถ้า คือเราล้างความอยากในเส้นเราล้างให้ได้ก่อนแล้วต่อไปเนี่ยมัน ถ้าเราล้างได้แล้วเนี่ยเราจะกินหรือไม่กินก็ได้แล้วสภาพมันจะเกิดขึ้นในใจเรามันจะเป็นแบบนั้นนะทีนี้อวสนาก็ได้พูดว่าพอพิจารณาไปหลังจากที่ บอกว่ายังไงนะที่มันหายไปเลยมันหยุดอยากเนี่ยด้วยการพิจารณาแบบไหน พิจารณาอะไรบ้างได้พิจารณากรรมไหมพิจารณากรรม
หนูจะพิจารณาว่าถ้าหนูกินแล้วหนูจะทุกข์แล้วจะทำเกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับหนูแผลหนูก็ไม่หายและหลายๆอย่างที่หนูกิเลสความอยากของหนูทั้งนั้นเลยอะค่ะไม่โทษใครค่ะโทษ
อืม ค่ะ อืม
กิเลสที่มันความอยากของเรา ที่บางทีหนูก็เหมือนจะต่อรองเขาได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต่อรองเขาได้แบบ
ค่ะ อืม
ป้ายะนางบอกตอนนั้นที่ท่านชี้แนะหนูอะ แล้วหนูก็ต่อรองเขาว่าอย่าเพิ่งกินตอนนี้นะบางทีมันก็ไม่ได้นะคะมันก็แพ้แต่หนูก็ไม่เป็นไรแพ้เราก็จะตั้งศีลมาสู้ใหม่
อืมค่ะคือเราได้ทำมาแล้วก่อนหน้านั้นมีทั้งต่อรองมีทั้งการมาพิจารณาโทษเนี่ยเราพิจารณาล้างกิเลสนะคะหนึ่งก็คือพิจารณาเรื่องกรรมและผลของกรรมเราทำสิ่งใดเราก็จะได้รับสิ่งนั้นใช่ไหมคะแล้วทีนี้ วาสนาก็พิจารณานะตรงนี้พิจารณาอยู่รวมทั้งเราไปตั้งศีลไว้ด้วยมันผิดศีลมันก็คือมีโทษอีกใช่ไหมมันคือการที่ผิดศีลมันก็จะนำ
ใช่
โรคและโชคร้ายมาให้เราเนี่ยตัวนี้ก็คือตัวที่เราเอาไปพิจารณานะคะและพิจารณาข้อที่สองก็คือพิจารณาโทษของการถ้าเรากินเส้นไปมันจะมีโทษอะไรบ้างซึ่งสิ่งที่มันเป็นโทษกับอวสนาคือชัดเจนในเรื่องของร่างกายด้วยใช่ไหมคะเราก็เอาโทษที่เราเห็นนั่นแหละเอามาพิจารณาร่วมพิจารณาประโยชน์ของการถ้าไม่กินมันก็จะมีประโยชน์กับตัวเรามากกว่าใช่ไหม เพราะว่านี่เราไม่ได้ใส่สิ่งที่เป็นพิษเข้าไปในร่างกายโรคเราก็จะหายได้อย่างเร็วขึ้นใช่ไหมคะนี่ก็คือการพิจารณาร่วมแล้วเราจะเห็นนะเห็นสภาพของไตรลักษณ์ทีนี้น่ะสภาพไตรลักษณ์ที่เห็นที่อวสนาเกิดขึ้นก็คือมันเห็นความอยากมันเห็นความ ถ้าได้อย่างใดดั่งใจหมายมันจะมีความสุขเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
นั่นคือมันจะเป็นสุขลวงมันไม่เที่ยงพอเราพิจารณาไปเราเห็นสุขนั้นมันสลายไปได้ใช่ไหม
ยะนาง
ถ้ามันเที่ยงนี่มันก็จะอยู่แบบนั้นแต่นี่เราเห็นว่าสภาพของมันสลายไปได้แล้วก็ทุกข์ สภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์พออยากนี่มันเป็นทุกข์มันก็เห็นได้ชัดเนาะแล้วมันไม่มีมันที่จริงแล้วมันไม่มีตัวตนหรอกมันพิจารณาได้ล้างมันได้มันตั้งขึ้นได้แล้วมันก็ ดับไปได้ด้วยที่เราได้เห็นเนี่ยสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนเราเห็นสภาพนี้สภาพไตรลักษณ์ที่เกิดขึ้นตัวที่มันจางคายไปนี่แหละที่ทำให้เราได้เห็นชัดขึ้นนะคะเราก็เอามาสรุปพิจารณาว่าความอยากนี่มันไม่เที่ยงนะในครั้งต่อๆไปเนี่ยความอยากได้สุขดังใจหมายนะจริงๆมันก็สามารถสลายได้แล้วสุขดังใจหมายถ้ามันได้จริงกินเข้าไปแล้วเห็นไหมว่ามันกินแล้วมันก็อร่อยอยู่แป๊บหนึ่งที่เรียกว่าสุขลวงแป๊บหนึ่งบางทีแตะลิ้นรู้สึกได้ว่ามันมีรสที่เราคาดหวังอ่ะ มีรสอาจจะเป็นถ้าเปรี้ยวมันก็ได้เปรี้ยวนะเราก็รู้สึกสุขแวบหนึ่งแล้วมันก็หายไปแล้วจากนั้นพอกลืนไปมันก็หายแล้วแล้วมันก็อยากได้ใหม่อีกมันรีบไปเอาอย่างเงี้ยนี่ก็คือสภาพที่เราเห็นความไม่เที่ยงของ สิ่งที่มันเป็นผลน่ะนะคะ เป็นทุกข์ไม่มีตัวตนนี้ตัวสลายไปมันก็จะสลายไปได้ โดยที่เราจะมันจะสลายไปได้จริงๆอ่ะมันจะสลายหน่ายคลายมันจะละหน่ายคลายไปได้ อีกคำหนึ่งนะคะที่เป็นคำที่ง่ายในการปฏิบัติเหมือนกันก็คือเรื่องของวิปลาส พิจารณาว่าอ๋อเราว่ามันสุขเหรอจริงๆว่ามันไม่ใช่อ่ะมันลวงเราจริงๆมันคือทุกข์ไอ้นี่คือวิปลาสนะแล้วก็ตรงที่ไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงมันบอกว่าเที่ยงมันบอกว่านี่ถ้าเนี่ยรสดีมันจะเที่ยงนะจริงๆมันไม่เที่ยงหรอกรสดีมันก็แป๊บเดียวใช่ไหมมันก็หายไปอย่างเงี้ยมันเป็นทุกข์มันบอกว่าเป็นสุขถ้าได้กินแล้วจะเป็นสุขจริงๆน่ะมันเป็นทุกข์มันก็จะเห็นชัดมันไม่มีตัวตนจริงหรอกในตัวนี้น่ะ มันก็จะเห็นสภาพว่ามีตัวตนแต่จริงๆแล้วมันไม่มีตัวตนอ่ะหรือสภาพว่ามันสวยงามจริงๆมันก็ไม่ได้งามหรอกอย่างเงี้ยแต่ว่ามันหลงไงมันเป็นสภาพของการที่วิปลาสเราก็เอาวิปลาสสีมาพิจารณาร่วมได้ แต่ทีนี้ถ้าเราทำบ่อยๆไปนะคะเราทำบ่อยๆไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจากนั้นมันจะไม่ได้ต้องใช้เวลาคิดเลยเพราะว่ามันจะอยู่ในสัญญาจำได้หมายรู้ของเราแล้วพอมีเหตุขึ้นมันจะสังขารออกมาสลายไปได้เลยนะคะ ก็จะทำแบบนี้ไปในทุกๆเรื่องไปได้เราก็จะเอาตัวอย่างที่เราทำได้นี่แหละมาทำซ้ำๆซึ่งอวสนานก็ทำสภาพของ นิสรณประหารได้นะเนี่ยคือพอรู้สึกว่ามันเป็นกิเลสปุ๊บมันสลายไปได้เลยเนี่ยค่ะนี่ก็คือการละกิเลสแบบที่ ด้วยปัญญาของเรามันมีปัญญาที่สั่งสมไปแล้วมันก็จะมีพลังฌานที่แรงพอเห็นกิเลสปุ๊บมันก็จะเผากิเลสไปได้เลยสลายไปได้นะคะ นี่คือที่อวสนาทำแล้วก็ทำได้แล้วด้วยนะคะก็จำครั้งนี้ไปนะใช้กับกรณีอื่นๆไปที่เราเกิดความอยากขึ้นมานี่แหละบอกว่าง่ายๆเองนะการแก้ไขเนี่ยวิธีการล้างกิเลสเนี่ยก็คือถ้าอยากก็หยุดอยาก หยุดอยากมันก็หายไปได้เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยจากนั้นเพราะมันมีสั่งสมไว้แล้วค่ะลองดูนะในกรณีอื่นๆใช้คำแบบเดียวกันนี่แหละลองบอกว่าถ้าจับได้ว่ามันมีความอยากแปลว่าจับได้ว่ามันเป็นกิเลส แล้ววิธีจัดการกับกิเลสไม่ได้ยากเลยก็คือถ้ามันอยากก็หยุดอยาก ถ้ามันชังนี่ก็หยุดชังอย่างนี้นะคะเนาะค่ะ ยินดีกับอวสนานะคะนี่เป็นกรณีศึกษาที่ดีอีกกรณีหนึ่งค่ะ เชิญพี่น้องเพิ่มเติมค่ะ ถ้าไม่เพิ่มเราก็จะไปที่เพิ่มไม่ออน
ก็คุณรู้นิดหน่อยก็พูดค่อนข้างครบแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าอาจจะเพิ่มเติมก็คือเพิ่มเติมในเรื่องของการพิจารณาถึงความค่ะอนุโมทนาค่ะอาวาสนา
เจริญพร น้องออน
พิจารณาในเรื่องของความยุ่งยากในการที่เราจะทำเส้นเนาะมันสิ้นเปลืองในเรื่องของแรงงานทุนรอนเวลาในการที่จะทำเป็นเส้นนะคะอันนี้ถ้าเรา
นี่คือพิจารณาโทษนะคะออนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะพิจารณาไปแล้วก็
มันมีหลายเหลี่ยมมุมค่ะเชิญค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกเหลี่ยมมุมหนึ่งก็คือแรงเหนี่ยวนำนะคะการที่เราได้สุขสมใจอยากเนี่ยมันเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ไปเพิ่มความอยาก พลังของความอยากได้สุขสมใจอยากให้กับโลกด้วย <laughs> คืออันนี้มันเป็นพลังที่มองไม่เห็นแต่มันมีสิ่งที่มันสร้างสิ่งที่มองเห็นใช่ไหมคะอันนี้แหละคือพลังของความที่เราไปเป็นแรงเหนี่ยวนำในการที่เราจะได้สุขสมใจอยากมันก็จะไปทำให้คนอื่นอยากได้อยากเป็นตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวที่จะเป็นโทษภัยซึ่งอยากได้มากๆก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันจะ ต่อกันไปนะคะ มันทำให้เกิดทุกข์โทษภัยยังไงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้เราทำคุณอันยิ่งใหญ่นะที่เราหยุดอยากที่เราได้เนี่ยค่ะอันนี้ค่ะก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มในการวิปัสสนานะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ขอเพิ่มเติมประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ฟังดูก็เป็นข้อมูลที่สำเร็จรูปได้นะเขียนไว้ก็ได้กรณีอื่นก็นี่แหละมันก็จะคล้ายๆกันนี่แหละ เนาะตรงที่ว่าอย่างเป็นพลังเหนี่ยวนำอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เอาไปใช้กับกรณีอื่นได้ด้วยนะคะลองโน้ตไว้นะโน้ตเป็นอริยสัจสี่ของเราเนี่ยตัวมรรคเนี่ยเราจะพิจารณาอะไรบ้างพิจารณากรรมพิจารณาโทษพิจารณาประโยชน์พิจารณาวิปลาสสี่พิจารณาไตรลักษณ์นะคะเนี่ยเขียนไว้ แล้วก็ทำเป็นเรื่องๆไปนี่เราจะได้ลำดับการปฏิบัติที่ชัด
พี่นิดหน่อยคะ
และจากนั้นคะ
หนูขอถามหน่อยนะคะถ้าหนูอยากได้คลิปนี้แล้วหนูจะไปจดที่พี่นิดหน่อยพูดกับน้องออนหรือว่าที่จิตอาสาพูดนะหนูจะไปจดไว้ได้แล้วหนูจะทำยังไง คลิป
อ๋อในเว็บไซต์วิชชาราม
อ๋อที่พี่นกเคยบอกหนูทำไม่เป็นพี่นกเขาเคยบอกหนูว่า
สถาบันวิชชาราม อ๋อ
พิมพ์อะไรนะ14แล้วอะไรหนูจำไม่ได้อะค่ะหนู
ขอโอกาสแนะนำค่ะ
เอาพี่กุ้งน้องกุ้งแนะนำเลยค่ะเชิญค่ะ
ถ้าเพื่อน อยากจะดูอะค่ะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ ปกติอะค่ะ สมมุติเราพูดกันวันนี้อะค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้อะค่ะ เราก็สามารถหาเจอได้อะค่ะ เราคีย์คำอย่างวันนี้วันที่27 เมษายนใช่ไหมคะ เราก็ใส่ปีข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
ปี 65 แล้วก็ตามด้วยเดือน
ปี
ปีค่ะ ปีเป็นปีของภาษาอังกฤษอะค่ะ 65
หนูเขียนไม่เป็นอังกฤษ
แล้วก็ตามด้วยเดือน
ไม่เขียนตัวเลขเขียนตัวเลขว่า 65
เลขแล้ว 65 04 27แล้วก็ตามชื่อน้องวาสนาเลยค่ะ วาสนา เพราะนิดนึงแล้วก็ตาม
ปี 650427
ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้น หรือเราจะลองคีย์คำว่าวาสนาแล้วก็ส่งการบ้านก็ได้แล้วบางทีที่เราส่งการบ้านเนี่ยก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเรารู้ว่าเราส่งวันไหนแล้วก็ใส่วันที่ตรงนี้ก็จะเร็วอะค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ใน YouTube ใช่ไหมคะ
YouTube ค่ะ เอาคีย์ใน Google ค่ะพี่นิดหน่อย
ที่ใน YouTube Google
ตรงนี้พอคีย์ปุ๊บขึ้นเร็วเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่ต้องหาเพิ่มเติมอะค่ะ
ค่ะ
ก็หาตรงนี้ค่ะ
ลองคีย์เฉพาะชื่อนามสกุลเราก่อนก็ได้ ถ้าไม่มีซ้ำก็อาจจะขึ้นแต่ว่าตัวที่ ผู้บอกเมื่อสักครู่นี้พี่น้องในห้องก็จำ keyword ที่จะไปพิมพ์นะคะ คือพศนี่ให้เราเอาตัวท้ายคือเลข6กับเลข5เริ่มต้นที่เลข6เลข5แล้วทีนี้เราพูดอยู่เดือนไหนเนี่ยตอนเดือนนี้เราก็ให้เป็น2ตัวเลขใช่ไหมคะต่อมาตอนนี้เดือน4ก็จะเป็น04แล้วก็วันที่27ค่ะ ดังนั้นตัวที่เราจะพิมพ์ก็คือว่าพิมพ์คำว่า650427วาสนานะคะ
เพราะเป็นวรรคนิดนึงค่ะ
0427
แล้วก็วาสนา
ค่ะ ต้องวักไหมคะกุ้ง
พี่นิดหน่อยคะ
ต้องวักไหมคะ
ค่ะ
กรุณาค่ะ
วรรคค่ะ
วักด้วย
พี่เขาจะ บอกว่าอยากจะส่งการบ้านด้วยกับหนูเนี่ยเขาจะมาส่งตอนนี้ได้ไหมคะ
กี่ท่านคะกี่ท่าน
ท่านหนึ่งค่ะ เขาเป็นผู้พบคุณแล้วค่ะ
ท่านหนึ่ง อ๋อให้ไปให้ยกมือในช่องวาสนานี่แหละแต่ยกใหม่
เอายกใหม่ให้เขาวาสนานี่ยก
ยกใหม่เนาะ ก็ให้ยืมห้องวาสนานี่แต่ยกใหม่
ให้หนูยกให้เขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ดีไหมเพราะว่ามีภารกิจจะต้องไปที่ไหนกันไหมล่ะ
ค่ะ
ตอนนี้รดน้ำต้นไม้อยู่ใช่ไหม
มีภารกิจจะต้องไปทำที่อื่นด้วยค่ะ
ก็ถือโทรศัพท์ไปด้วย
ไม่มาเลยค่ะได้ใช่ไหมคะ
ก็ถือโทรศัพท์ไปเดี๋ยวให้
ขอบพระคุณนะคะขออนุญาตขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ยกแทนเพื่อนนะคะ ค่ะอนุโมทนาอาวาสนาค่ะแต่คิวจะยาวอยู่นะอีกประมาณท่านที่10นะคะเป็นท่านที่10จากนี้ไปนะคะ
ท่านที่10ค่ะเขารับรู้แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะที่
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ